ดำนาบ่
ดำหน้าซอยพุ่นน่ะ
เออเออวันละสองร้อยบ่
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
บอก
แกงหมักยอดมะพร้าวพี่น้องบ่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำยังเราจ้างบ่เราจ้าง
เอา หอมยอดข้าว
อืม
ดำหน้า
โอ้ยมีส่วนหยอก
เขาจะดำหน้าบ่มาเนี่ย
เที่ยวอืม
อย่างนี้
มามามา
อืม กินกิน
มาสาเบิดก่อนได้
เต็มถ้วยปานนี้
มายันบ่อิ่มอยู่ด้วยนี่
กินหลายปานนั้น
เปิดละ มานะ
เปิดแล้วเปิดแต่เฮิง
<laughs> ไปอยู่พี่น้อง
ไปไหมฮะ
บ่เห็น
จัดการเลย
จัดค่ะปานสิเห็นแล้ว
พี่น้องนะแม่ไม่เอาโดนแล้วไปยันหนาวอ่ะ
เห็นกันมากพี่
ไปดังพี่น้องอ่ะ
เอาพี่น้องนะ พี่น้องนะ
ร้านซ้ายพี่น้องอายพี่น้องพี่น้องก่อนค่ะ อายกล้องพี่น้องเลย เขากินกล่องก็เลื่อนเลย
หืม
ร้านซ้ายยังบ่ยังบ่กินอยู่ร้านล้างเลย
ใส่ต้องหอแล้วยังถึงหนากล่องมากิน
ต้องพอแล้วมากกล้องทางห้องนะกล้องมันยิ้มใจแป้นอะไร
ตอนตายใหม่ๆครับผมก็จะเขามันก็
อืม กินไหมปะ แซ่บพี่น้อง
มันกระโดดซ้ำที่เดียว
กระดูกหมูใช่นะ
นี่กระโดดมันกระโดดนี่
แล้ว สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ปิ้งหนัง หนังแข็งหน่อย
แต่เมื่อคืน
แล้ววิ่งไว้
เนาะ
อืม
หัวปิ้งแต่เมื่อคืน
ยังเพื่อนยังไม่แล้ว
อ้อมยอดมะพร้าวพี่น้อง ได้กินสุดยอดแล้วมั้ย
ไปเยี่ยมด้วยจริงวัน
หืม
พาไปเที่ยว
อืม
หืม
ไปประจองยุวัน
อืม
นั่นเลย ไป ขนมทูทอม
มันจะไปนะ บ่ได้ไป เนี่ยบ่ได้ไปครับ
ข้ามเลยเนาะ
เดี๋ยวใส่หุ่นนาน
อืม
โอ้ยสีดำแล้ว
อันนี้มันตาเหลือง
โอ้ย ไปไทย
มื้อนี้มื้อนี้สีดำ
อืมเฮ็ดพอก็มีเฮ็ดเพื่องก็มีพี่น้องเอ้ย
อ้อมมันเหมือนแกงเนาะ
อืม
เอากับอ้อม แบบแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนบ่มี
มีคือเก่า
ตอนตอนนี้ครับตอน ตอนตอน
อืม
ตอนข้าว
เร็วเลย
เปื่อยมาเลย
อืม
จะเรามา
ก็เรามีบอกให้คือย้อนบ่
หึ
ไปให้กินแล้ว ปากกระบาดต้องตั้งห้ามือเดียวเท่านั้นมือก่อนเนาะ
ออม
มือเดียว
คือสีเงาแท้
จะมาตินบ้านนะ
ลืมกันอยู่บ่
อยู่ซ้าย ต้องเย็นคนละอย่างกัน
อืม
น้ำหลินนั่นขึ้นเนาะ
เอาไปสอน ตายแน่เลยกันเอามือแข็ง เอาแข็ง
หน้าเขาจะนะ
อันนั้นนะ
อืม
แข็งเลย ใช้พูดปั่นคนตกเลย
ไป
มึงแหละ
เอานี่
เนี่ยคืออะไรครับ
เฮ็ด เฮ็ดฟาง
ไปนี่พอแล้วมันจะพอ
หืม
มันตัวเท เติมประเทศได้จ้ะ
ต้องไปด้วยไป
คิดเดือมันความมันคิดเลย
เขาจะเปิดบ่ ใช่ป่ะ
เขาเปิดเลยวันที่หนึ่งที่ห้าของมันเนาะ
เอา
อืมให้เป็นเดือนคน มึงไปมึงก็ไปเหมือนกันนะ
แบบนั้นแล้วแบบนั้น เนาะ
อืมทิ้งหา
เขาจะเป็นเพื่อนเพชรบ่
กระทืนแล้วก็ดำก้อนต้องไป
นำแล้วต้องไปแล้วก็เฮิน
อืม ถ้าไปว่าท่านจุกะก็ว่าลงไปเลยจุกะ ให้ไปต้องไป กดเหงา
ไปทำ ไปคนเดียว
จุกเก้ามั้ง
แบบนั้นเหลวเข้าไปข้างหลัง
มันดังก็ไป แล้วก็โต๊ะ
อืม
เนี่ยเอาไป
ตรงไป
ไปหืม
ก็ไม่ ก็ไม่
ไปไทยฮะ
จะหาผมเดียวนะ
อืมแกง
เอา เอาโต๊ะมาใส่
เมื่อ
แล้วเห็นนาน
จะ
เอา
เปลี่ยนแผนนะ
เอา
เอา
ให้นางเวลาให้เป็นแทน วันก่อนเวลาเปลี่ยนแผน
แซ่บเนาะ
หวานเนาะ หวาน
บ้าน
ไว้หัวไหนเนาะ
หวานเป็นนัวจะได้เยอะ
ไม่ได้ไปเลย
หวานแท้
มันจะเอาหัวอันนี้
เออมันคือมันหวาน เจ้าหน่อยอืม
อันนี้นะ
อันนั้นมันคนละอย่าง
หัวแล้วครับ
เขาเอาอันอ่อนๆที่สุดตัวนี้
อันนี้
ได้เมื่อไหร่
อืม
อันห้องอันไปลำอ่ะ อันนั้นมันหัวสารมา
หัวตาล
เมื่อไหร่
หัวกลมๆน่ะ
มันสารก่อน
อืม
จักหัวตาลน่ะเขาไปซีเหมือน จะออมใส่ไง หัวตาล
ที่เรา ถ้าเบิดบอกมันต้องน้ำกระเบา
เอ้ย
แบบ
เอา
อันนี้ยัง เบา
พี่อยู่มือไป
ยังอยู่
อืม
ก็พอแล้ว ไปหาร้านต้องไปหาร้านด้วย
เดี๋ยวก็ได้
อย่าง
ที่หอย
เออห้าห้าเนาะห้า แกงยอดข้าวพี่น้องเคยแกงอยู่บ่
หอม
อ้อมยอดมะพร้าว
เคย
เคยหมด เคยหมด
ไม่ได้บ่เคย
ไปดูเคยแต่ก็ได้ทางนอกบ่
ต่างประเทศเนาะ
จำเพจก็ไม่ได้กินแล้ว
อืม
กินแต่อันนั้นมัน
อืม
มัก
กินแต่หมากมันย้อนไม่ได้กินแล้วต่างประเทศ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บไหม ลองขึ้นมา
เดี๋ยว ไม่ได้โทรมาเลยบอก
พูดไปทำ
เครื่องขายาวขายาวเห็นที่ต้องเหลือที่ครับเออ
ป้าหายแล้วคนกิน
ได้ออกว่ามันเนาะ
บ่ได้เข้าไปเบิ่ง
เอาอย่าง
เบิ่งเฮ็ดเครื่อง
ว่าเดิน
ไอ้จริง
บุกแขนว่า
ย้ายมันก็เป็นทำ
ไปถามมึง
ออกแล้วเนาะ ออกแล้วเนาะ
ออกมาได้ไตเคลียร์มัน
อืม
ไตเคลียร์มัน ปีนึงออกลาย ปีแรกหลายปีก่อนนะเราก็
มีครบปีนี่
ไม่เชื่อ
เชือกน้ำนี่ก็สวย
บ่ได้บางหม่องบ่มีกับบ่มี
นี่เครื่องมันเอา
นั่นบ่
เฮ็ดเครื่องเหมือนเอาเลย ปวดหัวเนาะปวดหัว
สองไฟ
มันกินง่ายมันหวานยังเอานะ
สนใจสนใจแล้วเนาะ
มันแซ่บนะ
มันกินง่ายมันหวาน
มันแซ่บนะ
ใครก็แกงทำไมเนาะ
แซ่บอยู่เถอะ
แซ่บอยู่นะ
เสียงหน่อยเพื่อน
น้ำที่นึงครับอยู่
นานๆที
อืม
เสียงของมือกับบ่ไหว
อืม
มาเนี่ยมาเนาะยังเนี่ย ยา
หนังอืม
ยา
อืมสุปอจังบ่กินเด้อหนังดำ แน่
ไป
โอ้พร้อมตาม ไม่เคยเขา
เขาได้หรอ
เอาเบิดบ่ เบิดบ่ทำ
อืม
ยังอยู่ให้ติ๊บเขา
เนาะ
อืม
ข่าวไปให้
มันที่เขาเนี่ย
เขา
อ๋อมันมีเนาะ
ไม่ได้
อันนั้นเรียกเขาจะทำเนาะเขาเขา
ถามว่าเขายังอยู่บ่
โอ้
เออติ๊บเขายังอยู่
อืม
ไม่ได้กินอะไรที่เขาแซ่บหลายเนาะ
อืมไปยังที่
อืมติ๊บเขายังเหรอบ้า
เจ็บแห้งเขาจะบ่พอกิน มาเพิ่มผู้เดียวนะ
อืม บ่แม่นเพิ่มครับเขา บ่ได้กินกระซ้ำปกติน่ะ
เขาจะไล่แดดไว้อย่าเผานะจะเสียเขาจะไล่ไล่ได้นะ จะไปโอ้
แม่นบ่นี่
ก็เจ้าลูกไว้แล้วประเทศแต่ปัจจุบันบ่ผมยังถอยสอง ฮะ
โอ้ยน้ำไม่ฟ้าเลย ใช่ใช่
มือไม่เขาจะเขาจะชงอีกจังเฮ็ด
ไม่ใช่
อู้ยังมือโกย เต็มตารางเขาได้ฉอบปูนนั่นปูนน่ะ แล้วก็คือมันเลย
แล้วเราจะไปในห้องน้ำ
ก็เจ้าให้นาก็จะรู้ไว้เก็บมาก
ยากเนาะเป็น
ก็จ่อเอาดิจังไงกดอันนั้น
เมื่อพี่น้อง อ้อมยอดเฝ้า
ก่อย
หัวนั่งคือเก่าเนาะ
หยังโจย
หมดได้หมอ
เอามือขึ้นมา โจย เอาใส่เข้า
พอดีอิ่มพี่น้อง เจ็บไปเลย หวานใจจั่วกินมาได้กับหวานใจจั่วบ่อยากยาติ
มาแต่สิ
น้อยปานนั้นบ่เห็นฮะ
บ่น้อยแล้วต้องหาไปอ่านอึ้งมั้ง
แบบ
เข้า บ่บ่ ยังเลย คิดนะ
ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะสู่หมองสุบอน พอกันคลิปหน้าสำบายดีพี่น้อง
เขาก่อนกินยาน้ำรักกูเถื่อ